สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินร้านที่ได้มิชลินสตาร์ สอง ดาวนะครับ ก็คือร้านชื่อว่า Imperium Teso ผมอ่านออกก็เปล่าไม่รู้นะนะครับมิชลิน สอง ดาวมาเพราะเมนูนี้ครับ นี่หมูหัน นะครับ ราคาตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวนก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่เป็นหมูหันที่พิเศษก็คือว่ามีข้าวเหนียวอยู่ข้างในเป็นไส้นะครับ วันนี้เราสั่งเป็นครึ่งตัวเพราะว่าเรามาน้อย เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูว่าร้านที่ได้มิชลินเนี่ยต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็น มิชลินที่เขาได้มาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ ข้างหลังน่ะคือดาวมิชลินเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็เป็น นะครับบีฟกูมองนะฮะและปี สองพันสิบเก้า เริ่มได้ หนึ่ง ดาวแล้ว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เป็น สอง ดาวหมดเลย เริ่มตั้งแต่ไต่เต้าขึ้นมาแบบจากบีฟกูมองแล้วก็พัฒนามาที่นี่เขามีหลายสาขา ที่เขาได้มิชลินนี่สาขาที่สิงคโปร์แต่ตอนนี้เขามาเปิดที่กวางโจวด้วย แล้วก็มีที่ฮ่องกงมีที่ปารีสแล้วก็มีหลายๆที่นะครับ ก็ไม่ได้เยอะสาขานะ แต่วันนี้ที่มาเพราะว่าหมูหันนั่นเอง ต้องบอกว่าหมูหันมิชลินสองดาวเลยนะ ครั้งก่อนเราไปมาแล้วที่ฮ่องกงหนึ่งดาวเซเว่นซันจำได้ไหมแต่วันนี้ เป็นร้านที่กวางโจวประเทศจีน เมนูแรกนะครับ ชุยผีซาวโยหกร้อย สี่สิบบาท นะครับ เจ็ดสิบกรัม
糖醋小排。
นี่ เออ อันนี้ชาวชู่เสี่ยวไผ่ อันนี้เป็นหมูกรอบที่วันก่อนผมไปกินมาที่ฮ่องกง ก็ลองกินหมูกรอบเขาดูนะครับ ที่เซเว่นซัน อันนั้นสองวันอันนั้นเนี่ยมิชลินหนึ่งดาว แต่วันนี้ สองดาวครับ ลองจิ้มก่อน ไม่ต้องจิ้มดีกว่า ก็เหมือนกัน จะเป็นหมูหนังกรอบเขาใช้หมูย่างนะฮะ หมูใหญ่ แล้วก็เนื้อนี่เขาตัดออกแบบนี้ ก็ออกเค็มๆ เค็มๆ ที่ตัวเนื้อเลย หนังกรอบไหมกรอบ เดี๋ยวลองชิม ลองจิ้ม เจ้า มัสตาร์ด อือหืออันนี้ไม่จิ้มดีกว่า คือออกเค็มๆดีอยู่แล้ว แล้วก็เมนูนี้ เมนูนี้เป็นซี่โครงหมูนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาท เขามีบอกน้ำหนักไว้ด้วยนะ อืม ลองดู หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เป็นซี่โครงน้ำแดง เดี๋ยวลองดูนะฮะ อืม อืม ก็ออก มันออกหวานเลย หวานเลย แล้วก็มีความหอม หอมแบบ รสชาติไม่เหมือนหมูแดง ไม่เหมือน ไม่เหมือนหมูแดงทั่วไปอ่ะ ที่นี่เขาก็มีเป็ดปักกิ่ง มีอะไรด้วย หลายอย่าง หมูหันเป็ดปักกิ่ง คือต้องบอกว่ามีหลายหลากหลายเมนูเลยนะฮะ มียันแบบพระกระโดดกำแพงอะไรเงี้ยแบบเป็นภัตตาคารระดับหรูเลยก็ก็แล้วกัน คือ เมนูที่รอ เดี๋ยวต้องมา รอแป๊บหนึ่งอะโต๊ะนู้นเขาเขาสั่งเป็ดปักกิ่งอ่ะเขาก็มาย่างให้เขาก็มาแล่ให้ดูแล้ว แต่เราไม่ได้สั่งวันนี้เราเอาหมู อย่างเดียวเลยมาเพราะหมูหัน รอแป๊บ อืมระหว่างรอหมูนะฮะก็สั่งไอ้นี่มากิน เหมือนอะไรขนมแป้งทอดเลยหน้าโรงเรียนสมัยก่อนแต่นี่ไม่ใช่นะครับเป็นก้ามปู นี่ก้ามปูแล้วก็ชุบแป้งเกล็ดขนมปังเก้าร้อยสี่สิบบาทนะฮะต่อหนึ่งอันสั่งอันเดียวก็ไม่ได้ต้องสั่งคู่กัน <laughs> ต้องสั่งสองอัน ข้างในก็อืมต้องกุ้ง แล้วก็ก้ามปูเดี๋ยวแกะให้ดู ก้ามปูใหญ่นะ อืมใหญ่จริง เหมือนทอดมันกุ้งอ่ะ ข้างในก็เป็นก้ามปูเนี่ย นี่แหละเดี๋ยวผมลองจิ้มน้ำจิ้มดูก่อน เขาให้น้ำจิ้มมาด้วยร้อนด้วยนะมือเนี่ย อืมหก จิ้มออกเปรี้ยวๆหน่อย อืม แม่งอยากอยากอย่างนี้ว่ะ คือใหญ่อ่ะ ทอดมันกุ้งแล้วห่อ เอาก้ามปูมาห่อทอดมันกุ้งเอาไม่ใช่สิต้องเอาทอดมันกุ้งนี่แหละเอามาห่อก้ามปู อุ้ย เอาเข้าไป อืม อืม อือหือ ทอดมาร้อนๆเลย แต่ผมว่า จะให้ดีนะ หาน้ำจิ้มหน่อย ไม่ทานแล้ว ข้าวไม่พร้อมกัน กล้ามปูใหญ่มาก กล้ามเป็นพันอ่ะ อืม นี่ก็อีกอันหนึ่งเขาก็ตัดให้นะฮะเพราะว่าอันแรกนี่ผมกินเข้าไปนี่ตะกะตะกามแต่พอเขาตัดให้นี่ก็ ก็ไม่ใช่เล็กนะดูดิ เอาคุณต้อยยัดเข้าไป <laughs> ไม่เล็กนะ แต่เห็นเนื้อชัดเลยว่ามันเป็นทอดมันกุ้งที่ห่อด้วยเอามาก้ามปูมาห่ออ้าวมาแล้วครับเมนูที่เรารอคอย นี่ ตัวนี้ครึ่งตัว
糯米乳猪，
สี่ สี่พันบาท
这个是乳猪酱啊。
นี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะภาษาจีน
脆皮乳猪。
ช่วยผีอยู่จู ช่วยผีอยู่จู นี่ฮะจานใหญ่อย่างนี้นี่หมุนให้ดูเลย นี่คือครึ่งตัว
帮你拿出来。
นะฮะครึ่งตัว ก็ห่อนี่มีหนึ่งขาเออสองขา ขาเดียวแต่เอาไปครึ่งหนึ่งนี่ไง เออนี่คือครึ่งครึ่งตัว โอ้โห ลองเลยแล้วกันคือไหนๆก็มาแล้วนี่ มาเพื่อเมนูนี้เลยฮะนี่ข้าวเหนียว หมูหันข้าวเหนียวยัดไส้ ยัดไส้ข้าวเหนียวอ้าวแดกเข้าไปพร้อมกัน เหมือนบะจ่างอ่ะ ข้าวเหนียว เขาปรุงรสแล้วก็ ไปยัดไส้หมูแล้วก็เอาหมูอ่ะไปย่าง เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้ม ก็แปลกดี แต่ว่าหนังเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับกรอบ กรอบมาก แต่มันได้การกินเข้ากัน คือกินพร้อมกัน มันได้รสชาติตรงเนี้ยเดี๋ยวลองหู คือมันได้การกินแบบกินกับข้าวอ่ะ ลองลองหูลองหัวดู ลองอีกสักหน่อยนี่เป็นแถวที่ ที่ผม ชอบกินก็คือแถวเนี้ย เหมือนบ้าจ่างอะแล้วก็ มีหมูอยู่นี่เดี๋ยวดูนะ ข้างในก็ไม่มีเนื้อนะครับ เนื้อมีน้อยมากเขาล่าจะเลาะเนื้อออก แล้วก็เป็นหนัง กับมัน นะแล้วก็ใส่ไส้ แบบนี้เดี๋ยวเรากินให้ถูกต้องตามที่เขา ดีไซน์ไว้ดีกว่าก็คือ กินคู่กัน ผมว่าที่หนังเขากรอบไม่ได้เยอะมากไม่ได้สุดเนี่ย เป็นเพราะว่าความชื้นจากข้าวเหนียวนี่แหละออกมา เขาน่าจะเอาไป อบ หรือว่าไปย่างต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความชื้นอยู่ไงในข้าวเนี่ยข้าวเหนียวนี่แหละข้างในอ่ะมันก็เลยทำให้หนังหมูเนี่ย ไม่ได้ถึงกับกรอบแบบกรอบเต็มที่ของมันอ่ะแต่แต่ก็รสชาติแปลกดีนะก็ถือว่าเป็น เมนูที่ ผมไม่เคยลองมาก่อนเป็นหมูหันที่ผมไม่เคยลองในสไตล์นี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกและเป็นร้านมิชลินสองดาว ขออนุญาต อีกสักชิ้นหนึ่ง ลองหนังล้วนๆ กรอบอยู่ฮะกรอบอยู่แต่ไม่ถึงกับ กรอบเยอะ ก็เป็นการดีไซน์ของเขาให้ ให้กินคู่ข้าวเหนียว อืม ดีใจ กินมิชลินหนึ่งดาวมาแล้ว ตอนนี้ได้กินมิชลินสองดาว หมูหัน มีไหมร้านสามดาว ใครรู้บอกหน่อย จะตามไปกินให้ดู มิชลินสามดาวหมูหันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หมูหันตามใจปรารถนา หมูหันหม่อมถนัดแดก ที่ร้านเมืองไทยนะ ใจผมนะ ก็อยากมาเปิดแบบนี้มั่ง ในต่างประเทศต่างแดนบ้างนะ ถ้ามีโอกาสจะทำให้ได้เลย อื้อหือ ของเราก็ เป็นอีกสไตล์ของเราละกัน ซึ่งเราก็นะ เราก็มั่นใจว่าเราก็ใช้ได้ เราก็ดีอ่ะ เออ แต่นี่เขาก็ดี ดีคนละแบบ ทุกที่ดีหมด ดีคนละแบบ โอ้ อิ่มเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเจออันนี้เข้าไป ข้าวเหนียว จุกเลย โอเค สุดยอด เอาละ เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมเห็นหลายๆคนเขาสั่งกันก็เลยอยากสั่งมาลองบ้าง เป็นตับหมูกับเสี่ยงจี้เนี่ย ง่ายๆเลย เอาไปลวกน้ำร้อนแล้วก็ใส่ซีอิ๊ว จานนี้นี่เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เจ็ดร้อยสี่สิบบาท เออ นี่ตับเสี่ยงจี้ ก็มีอย่างนี้เลย แล้วก็นี่เป็นอะไรอะถั่วงอก มีขิงบางๆข้างบน แล้วก็ซีอิ๊ว เฮ้ย เอาวะ เมนูนี้ทำไม ทำไมมันมาอยู่ในเมนในภัตตาคารได้ใช่ไหม ต้องลองไง ตับเขาก็หนาๆเงี้ย อืม อืม ผมต้องบอกว่าตับเขานุ่มเลยนะ นุ่มอ่ะ คือการที่ทำตับนุ่มได้อย่างนี้เนี่ย เทคนิคก็คือ ล้างเลือดที่เกาะอยู่ใน ในความชื้นน่ะ หรือความชื้นมันน่ะ หรือเลือดสีแดงๆอ่ะ ความชื้นที่อยู่ในตัวตับเนี่ยออกให้หมด นั่นแหละ นั่นก็นุ่มแล้ว มันจะไม่ทำให้ตับแข็ง ง่ายนิดเดียวนะ ข้างในก็มีความชุ่มชื่นอยู่เนี่ย ก็มีความจุยซี่อยู่ อืม แล้วก็เรื่องจี้มัน อืม อืม นี่ตับอร่อยกว่า อืม มา เนี่ย ผัดผักมาอีกแล้ว อืม อ๋อ นี่ผัดถั่วงอก มิชลิน สองดาว ลองซิเป็นไง ไอ้รสชาติ ไอ้เนี่ย ไอ้ตับกับเสี่ยงจี้นี่ต้องบอกว่า ตับมีรสชาติกว่านะ ตัวเสี่ยงจี้นี่ออกจืดๆหน่อย ตัวเนี้ยผัดผัก อยากลอง อืม ผักดี อือหือ อิ่ม ไปแล้ว มื้อหน้าเจอกัน <laughs> แว่วๆห้าร้อยบาท โอ้โห อยากมีร้านมิชลินเร็วๆจังเลย แม่ง <laughs> รวยแน่นอน ใครถึงว่าทำไมเขาอยากได้กัน ยอดผัดผักเนี่ย ผัดถั่วงอก ตัดหัวตัดหางหน่อย ผัดใส่เนี่ยกุ้งแห้งหน่อย โรยๆเนี่ยห้าร้อย โอ้ย อยากทำ อยากทำ <laughs> สั่น ไป